เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย รองเท้าคู่เดียวก็ไปแล้วมึงไอ้ยอดแล้ว
เฮ้ยใครตบกู
กู
มึงขึ้นมาเลย
สวัสดีครับ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป ไม่
ขึ้นมา
ไม่
ขึ้นมาขึ้นมาเถอะ
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
เฮ้ยมานี่
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
ไปไหนแล้วมึงเดินไปนู่นแล้วเนี่ย
ไปไหนของมึงอ่ะ มาพี่เขาเรียกมา
ขอบคุณครับไหนมี follow ส่วนตัวฉายด้วยนะมึงนะ
ได้แล้วกูจ้างมา
เฮ้ยไปถึงขนาดนู้นก็วานซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุง
หิวไหมล่ะ
หมดแล้ว หิวเนี่ยไม่กินอะไรเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ครับ
เสด็จพ่อ การประลองครั้งนี้หม่อมฉันเนี่ยเป็นฝ่ายชนะพระเจ้าค่ะ
เออพอเห็นแล้วลูกฝีไม้ลายมือของหนุ่มๆพวกนี้เนี่ยก็ดีกันทุกคน เอาอย่างนี้นะก็อยากให้เจ้ารับทุกคนไว้เป็นทหารด้วยแต่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็แล้วแต่เจ้า
รับได้เก้า
เดี๋ยวพ่อจะขอพาแม่เจ้าไปเข้าพักก่อน
เชิญเสด็จพระยาค่ะ
ละลายให้เป็นหน้าที่ของลูกเขาไปเธอเข้าพักไปตามพี่มา
เจ้าเมืองนี้นี่แปลกว่ะ
ทำไมวะ
เมียตาบอดแต่ให้เมียนำ
เมียชำนาญทางมากกว่า
ไปจ้ะ
เจ้าเก่งมากคารา เรายอมรับ ฝีมือของเราสู้เจ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพ พร้อมกับรับงานสำคัญ ความแค้นของเราต้องได้รับการชำระวันนี้ สั่งทหารทุกคนเคลื่อนแสงยานุภาพสักรินทับหน้า
รับได้เก้า
คาราทับหลังศึกครั้งนี้ใครตัดห้วยที่ราชได้เว้นไว้แค่ดาวและเดือนต้องการสิ่งใดใครขอเราจะประทานแต่ทหารของกูยามรบห้ามแพ้ใครแพ้กลับมา ตาย
รับได้เก้าพี่ค่ะ
โชคดีเพื่อน
โลโลโล
คันว่าได้เลิกให้เบิก
โล
พลรบ ปืนลั่น ควันตลบ
เอามาก่อนเดี๋ยวไม่ไหว
โก ลาหล
เรื่องแรงแผลงฤทธิ์ ออกเรื่องร้น
ไม่มีใครช่วยมึงเลย
เข้าผจญผ่านผู้หมู่ไพร
มา ไปเพื่อน
ร
ยกทัพ
ี
เฮ้ย สอนรามมาช่วยพวกหน่อยนะ เอา เฮ้ ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง